แล้วตอนนี้จากตอนนี้จากตัวที่เป็นต้นไม้แข็งๆตอนนี้เหมือนรู้สึกว่าตัวเองเป็นต้นไผ่ที่ว่าอ่อนโยนอ่อนตามลงลู่ลงไปเรื่อยๆนะช่วง มีความรู้สึกนะแล้วผมเชื่อสิ่งที่ได้ทุกคนตอนนี้สิ่งที่ได้ทุกคนคือความรู้ แต่ทุกคน ไม่ได้เหมือนสิ่งที่ผมได้ ได้อะไรทุกคนยังไม่เคยเห็นใช่ไหม เพราะว่าอาจารย์พ่อได้ทิ้ง บางสิ่งบางอย่างในร่างกายไปเยอะเลยครับ ซึ่งมันจะเป็นอะไรที่จะจำไว้ว่าสิ่งนี้เราไม่ควรทำสิ่งนี้เราควรทำมันจะเป็นคติธรรมอะไรบางอย่างให้เราได้รู้ ว่ามันจะอยู่ในตัวเราถ้าเกิดเราทำสิ่งที่ไม่ดีเราก็จะโดนแบบนี้ ถ้าเราทำสิ่งดีสิ่งนี้ก็จะไม่เกิดกับเราถูกต้องไหมครับ อ่าฮะนี่แหละคือคือสิ่งที่ผมจะซึ่งผมก็นั่งคิดนะอะไรวะเพื่อนก็ไปหมดแล้วกูยังอยู่ในนรกอยู่เลยเนี่ยจะเป็นคนสุดท้ายหรือเปล่าอะไรประมาณเนี้ย ยังไม่ไปไหนสักทีเลย จนไม่คิดว่าสงสัยตัวเราบุญบารมีไม่ถึงที่จะขึ้นสวรรค์ซึ่งในขณะขณะนั้นผมคิดต้องหาบุคคลที่มีบุญญาบารมีที่จะพาเราขึ้นสวรรค์ได้นั่นก็คืออาจารย์พ่อกับอาจารย์แม่ถูกต้องไหมครับ นั่นแหละคือสิ่งที่ผมกำลังคิดแล้วเราก็ต้องยอมรับในผลกรรมที่เราทำคือ ข้างหลังซึ่งมันเปิดโชว์ไม่ได้นะฮะมันรอยฟกช้ำเต็มตัวไปหมดเลย <laughs> อาจจะมีห่อเลือดบ้างแล้วก็เสียงที่ได้ยินพี่คิม ไม่เจ็บเหรอแล้วมีออกมาจากข้างในสาดิตหรือเปล่าผมไม่ใช่คนอย่างนั้นนะถามว่าเจ็บไหมเจ็บแต่สิ่งที่เราเจ็บคืออะไรให้เราหลุดพ้นจากตรงนั้นซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าตัวเรามีผลกรรมอะไรเยอะแยะมากมายเราไม่รู้ใช่ไหมครับ แต่บางทีก็แอบดีใจนะฮะบอกคนที่ขึ้นสวรรค์ไปก่อนแต่ผมก็อยากจะบอกว่าซึ่งถ้าเกิดเราขึ้นสวรรค์เร็วตัวเราเองเราจะไม่รู้ว่าเรามีกรรมอะไรเราต้องคิดคิดกลับกันอย่างนี้ใช่ไหมครับมันมีทั้งข้อดีและข้อเสียกลับกัน ข้อดีของคนที่ขึ้นสวรรค์คือหนึ่งสบาย คนคนที่อยู่ในนรกโอ้โหลำบากโอ้ลำบากมากปวดฉี่ปวดเยี่ยวปวดอะไร คือไม่ได้ไปน้ำบ่ายโมงยันหกโมงเช้า เพิ่งได้กินน้ำเพิ่งได้เข้าห้องน้ำซึ่งมันเป็นอะไรที่ทุกข์ทรมานมากๆคนที่ขึ้นสวรรค์แต่ในทางกลับกันผมก็มองว่ามันดีนะฮะมองว่ามันดีดีตรงที่ว่าเราจะได้รู้ว่าเราประพฤติผิดอะไรไปบ้างในแต่ละในแต่ละการใช้ชีวิตของเราในแต่ละวันแต่ละวันเราจะได้รู้ ว่าเราทำอะไรผิดไปบ้าง ถูกต้องไหมครับ อ่าและสิ่งที่ได้ได้กลับไปจากที่นี่เลยคือหนึ่ง บาดแผลมีแน่ๆความรู้มีแน่ๆ <laughs> ถูกต้องไหมครับ และสิ่งที่ที่ได้ที่สุดคือนี่พี่น้องที่มาทุกวันที่มาเจอกันนี่ทุกคนไม่ได้รู้จักกันเลยแต่เราอาจจะทำบุญร่วมชาติกันมาจริงๆเนี่ยแหละคือสิ่งที่เราได้และสิ่งที่เราต้องทำกลับไป ทำแน่ๆทุกคนต้องทำแน่ๆเลยผมเชื่อหนึ่ง ขอขมากรรมบิดามารดา ใช่ไหมครับทำความดีสวดมนต์ทำบุญทำนู่นทำนี่ทุกคนทำแน่นอนแต่ทุกคนลืมอย่างเดียวคือลืมทำอะไรครับ รู้หรือเปล่า ทำงาน ทุกคนไม่เคยพูดเลยว่าทำงานลงจากนี้ไม่ไม่พูด แต่ทุกคนออกมาพูดว่า บี เอ เอส อย่างนู้น บี เอ เอส อย่างนี้ แต่ทุกคนไม่พูดเลยว่ากลับไปจะตั้งใจทำ บี เอ เอส ให้มันดีเพื่อทำงาน อันนั้นตอบตุนพ่อตอบตอบแทนบุญคุณพ่อแม่ หนึ่ง คุณทำให้พ่อแม่มีความสุขทางจิตใจ แต่คุณลืมไปว่า ร่างกายของพ่อแม่ สุขกายแต่ไม่สบายใจ หรือสบายใจแต่ไม่สุขกาย คุณอย่าลืมนะครับทำงานมีเงิน หาเงินเลี้ยงดูพ่อแม่ให้สบาย ขอบคุณครับ